เจริญพรญาติโยมทุกๆท่าน ที่ใฝ่ในบุญในกุศลทั้งหลาย ร่วมกันทอดกฐินสามัคคีในวันที่ เก้า พฤศจิกายนร่วมกับท่านเจ้าภาพก็คือ คุณแม่สังวานโตมะ คุณจตุกร คุณธีริศราวันคุณภาคิน แล้วก็คุณ อุบลรัตน์เหียงราชที่ท่านได้ เจตนาเป็นเจ้าภาพเป็นประธานในวันที่เก้านี้ฉะนั้นอาตมาภาพ ในนามของประธานสงฆ์ของวัดเขาหนองบัวธรรมสถาน ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมทุกๆท่านร่วมกัน ทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้หรือมีเจตนาที่จะ จองเป็นกองก็กองละเก้าสิบเก้าบาทหรือทำตาม กำลังตามศรัทธาของตนเองเพื่อที่จะนำเงิน หรือว่านำปัจจัยในส่วนนี้ไปบูรณะอุโบสถที่กำลัง ทำอยู่ในขณะนี้ ฉะนั้นกำหนดการต่างๆที่ทางวัดได้กำหนดขึ้นก็คือ ในวันที่แปดพฤศจิกายน เวลา สิบแปดนาฬิกา พระสงฆ์พระพระสงฆ์ทั้งเก้ารูปก็จะได้เจริญ พุทธมนต์เพื่อเป็นการฉลองกองกฐินให้กับท่านเจ้าภาพฉะนั้นจึงขอโอกาสนี้เรียนเชิญญาติโยมทุกๆท่าน ที่อยู่ใกล้ก็ดีอยู่ไกลก็ดีมาร่วม ฟัง พระสงฆ์ท่านเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ในวันที่เก้า เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นการถวาย ผ้ากฐิน เพื่อที่จะทำตามเจตนารมณ์หรือวัตถุประสงค์ตามที่อาตมาภาพได้บอกไปตั้งแต่ต้นนั้นฉันจึงขอใช้สื่อนี้ บอกกล่าวไปยังญาติโยมทุกๆท่านลูกศิษย์ลูกหา ที่ ไม่ถือว่าตัวเองติดธุระมากมายพอที่จะมา ร่วมในงานนี้อาตมาภาพก็ขอใช้เสียงนี้หรือว่าขอใช้สื่อนี้ เจริญพรญาติโยมทุกๆท่าน มาร่วมกัน เพื่อที่จะสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตนเองหรือสร้างสาธารณวัตถุไว้กับพระพุทธศาสนาสืบต่อไปจึงขอใช้เสียงนี้เจริญพรญาติโยมทุกๆท่านทุกๆคนเจริญพร อาตมาภาพก็ขอ อาราธนาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ในและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ที่ท่านทั้งหลายได้ปรารถนา ไม่ว่าจะปรารถนาเงินทองปรารถนาสิ่งของที่ไม่ผิดต่อศีลต่อธรรมขอให้ทุกท่านจงสำเร็จจงสำเร็จทุกท่านทุกคนเทอญ
เหมือนหมดสิทธิ์ จะมีชีวิต ที่รุ่งเรือง